การทำจิตให้สงบ การทำการกำหนดลมหายใจจนจิตสงบแยกออกจากกายแยกออกจากความรู้สึกนึกคิดนั่นมันเป็นบุญมหาศาลรู้จักหรือเปล่า มันยิ่งกว่าบุญการให้ทานใดๆซะอีกนะ เพราะว่าการที่จิตเราจะสงบเราก็ต้องพยายามมันเป็นทานอันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเพราะอะไรเราการที่จิตของเราจะสงบได้นั้นเราก็จะต้องพยายามกำหนดลมหายใจไม่อย่างเรากำหนดลมหายใจก็ต้องเกาะติดที่ลมหายใจรู้ชัดในลมหายใจเข้าออกพยายามระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องพยายามสละละวางสลายความคิดพยายามละวางความคิดด้วยการรู้ลมระลึกลมระลึกลมพยายามละวางความคิดพยายามละวางความคิดเห็นไหมเราจะต้องสละละวางเราจะต้องให้ทานความคิดออกไปคือเราจะต้อง ให้ทานความคิดออกไปปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดออกไปโดยการเอากำหนดจิตเอาจิตไว้ที่ลมอย่างเดียว ไม่ลดละเราจะต้องพยายามสละละวางให้ทานความคิดออกไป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 ปล่อยวางความคิดปล่อยวางความคิดให้ทานความคิดออกไป จิตกำหนดลมไม่ลดละฐานที่หนึ่งในท้องของเราฐานที่สองกลางอกฐานที่สามปลายจมูก เนี่ยฐานที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นกำหนดไปนานๆจิตมันจะสงบ เนี่ยเห็นไหมเราจะต้องให้ทานความรู้สึกนึกคิดออกไปปล่อยวางมันออกไปนั่นเอง จิตกำหนดลมไม่ลดละนานๆไปมันจะสงบแยกออกจากกาย นั่นน่ะมันเป็นบุญมหาศาลการจิตสงบนั่นน่ะมันเป็นบุญ มากมายก่ายกอง มันเป็นบุญมากขนาดไหนล่ะยิ่งกว่าไปฟุ้งซ่านในการทำบุญตรงนู้นตรงนี้ไม่หยุดสักทีนะทำบุญมันทำบุญตามอัตภาพตามพอสมควรเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าฟุ้งไม่หยุดอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน การทำจิตให้สงบมันเป็นบุญมหาศาลแล้วบุญคือจิตที่สงบมันเป็นที่พึ่งของตนได้ เพราะว่าการที่เรากำหนด ลมหายใจจนมันสงบเนี่ยมันจะสงบเข้ามาที่ผู้รู้ของเราไง มันไม่ได้เป็นไปเพื่อสงบเข้าไปหาความคิดปรุงแต่ง แต่มันเป็นการกำหนดลมหายใจพยายามละวางความคิดสละละวางปล่อยวางความคิดออกไปให้ทานความคิดปล่อยวางความคิดออกไปนั่นน่ะกำหนดลมไม่ลดละนานๆไปมันจะสงบสงบเข้ามาที่ผู้รู้ของเราสงบเข้าถึงใจ การบำเพ็ญกรรมฐานน่ะทำความสงบอย่างเงี้ยเป็นต้นมันจะสงบเข้าถึงใจผู้รู้ของเราเข้าใจไหมเมื่อมันสงบเข้าถึงใจผู้รู้แล้วเราก็ออกใคร่ครวญพิจารณากายบ้าง พิจารณาเวทนาบ้างพิจารณาความรู้สึกนึกคิดดีชั่วบ้างพิจารณาเวทนาคือเวทนาคือความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจ น่ะพิจารณาจิตคือความรู้สึกนึกคิดดีชั่วนั่นน่ะพิจารณาธรรมอารมณ์คือความทรงจำเรื่องราวต่างๆในอดีตที่มันตามหลอกหลอนเสียงเพลงในใจมันเป็นธรรมอารมณ์ทั้งนั้นแหละ ที่เราเคยฟังเพลงเราชอบใจดูหนังฟังเพลงแล้วมันก็ตามหลอกหลอนอยู่ในใจนั่นน่ะธรรมอารมณ์ นั่นแหละพิจารณาจนมันรู้ยิ่งว่า จากจิตที่สงบจากผู้รู้ที่สงบ จากการที่ทำความสงบเข้ามาที่ผู้รู้ สงบเข้าถึงผู้รู้แล้วผู้รู้ที่สงบนั้นออกพิจารณากายบ้างพิจารณาเวทนาจิตธรรมจนมันรู้ยิ่งว่ากายไม่ใช่ตนเวทนาไม่ใช่ตนความรู้สึกนึกคิดดีชั่วไม่ใช่ตนจริงๆ จนมีสภาวะผู้รู้แยกออกจากความรู้สึกนึกคิดออกไป ความรู้สึกนึกคิดก็ถูกปล่อยวางออกไปสภาวะใจผู้รู้ก็แยกเป็นอิสระจากความรู้สึกนึกคิด เห็นว่าต่างอันต่างจริงชัดเจนไม่ใช่สิ่งเดียวกันเลย ความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่ เราเด็ดขาดเราคือใจผู้รู้ไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดเด็ดขาดความรู้สึกนึกคิดเป็นอาการของใจผู้รู้เราเท่านั้นแหละ นั่นแหละ ครูบาอาจารย์ที่เป็นภาคกรรมฐานที่เป็นกรรมฐานแท้ๆนะท่านจะไม่สอนให้งมงายนะจะบอกให้นะ แต่เรานั่นนะมันงมงายมาตลอดไง มันเลยกลายเป็น มันเป็นลูกศิษย์ของพญามารไม่รู้ตัว นั่นแหละ พระพุทธเจ้าอ่ะ บุญมันต้องทำจริงเมื่อบาปไม่ทำบุญมันต้องทำแต่เราต้องรู้ว่าบุญมันมีเป็นชั้นๆโลกุตระเนี่ย โลกุตระบุญโลกุตระกุศลน่ะ เรียกว่าโลกุตระกุศล คือมันเป็นความฉลาดเมื่อจิตสงบแล้วออกรู้ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมนะมันจะฉลาดรอบรู้ในกายเวทนาจิตธรรม พุทธะคือผู้รู้มันจะฉลาดรอบรู้ในกายเวทนาจิตธรรม เมื่อมันฉลาดรอบรู้ในกายเวทนาจิตธรรมแล้วมันก็ฉลาดรอบรู้ในตัวพุทธะคือตัวผู้รู้ของเราว่ามันไม่ใช่กายเวทนาจิตธรรมนั้นกายเวทนาจิตธรรมนั้นไม่ใช่ผู้รู้ของตนจนมันชำระความเห็นผิดชำระอุปทานออกได้ใจผู้รู้แยกออกจากกายเป็นอัตโนมัตินั่นนะ รู้จักไหมล่ะแบบนี้ รู้จักนะมันจะรู้จักโดยการบำเพ็ญกรรมฐานนะ มันจะไม่มีผิดหวัง การผิดหวังจะไม่มี นั่นแหละการผิดหวังมันจะไม่มี ถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้จักเปลือกศาสนารู้จักกระพี้รู้จักแก่นของศาสนา นั่นแหละเมื่อเราจะมีบุญวาสนาก้าวเข้ามาสู่ การเจริญกรรมฐานให้จิตสงบได้แล้วออกพิจารณาใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมเป็นภาวนามยปัญญาเกิดขึ้นในใจของเรา ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธะ พระสัมมาสัมพุทธะผู้ยิ่งใหญ่นี่ศาสนาของท่านเจริญอยู่มาได้จนบัดนี้ก็อำนาจของจิตที่สงบของท่านจากจิตที่สงบของพระพุทธเจ้าแล้วท่านออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของท่านจนทำลายอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปจาก สันดานของจิตท่าน ศาสนาเนี่ยอยู่มาได้เพราะสมาธิโดยเฉพาะแล้วปัญญาสมาธิเป็นเหตุ ความสงบเป็นเหตุ ท่านรู้ลมหายใจพระพุทธเจ้าท่านรู้ลมหายใจจนจิตสงบเข้ามาเมื่อจิตสงบเข้ามาท่านก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของท่านจนทำลายอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปก็ด้วยภาวนามยปัญญาโดยเฉพาะภาวนามยปัญญาแต่จะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริงมันต้องอาศัยจิตที่สงบเข้ามาก่อน ต้องอาศัยทำความสงบเข้ามาที่ผู้รู้ของตนซะก่อนต้องทำความสงบเข้ามาถึงใจผู้รู้ของตน เมื่อสงบกำหนด ลมหายใจจนสงบเข้ามาที่ใจผู้รู้ของตนแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาพิจารณากายเหมือนพิจารณาเวทนาพิจารณาความรู้สึกนึกคิดมาจนมันรู้ยิ่งว่า กายก็ไม่ใช่ตนความรู้สึกนี้ก็ไม่ใช่ตนใจตนคือใจผู้รู้ไม่ใช่กายต่างหากไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดอย่างเด็ดขาดเลย เนี่ยละถ้ามันละความมันไม่เห็นผิดอย่างเด็ดขาดแล้วมันก็เห็นมันก็เกิดเมื่อพิจารณากายเมื่อผู้รู้มันมีความสงบมันพิจารณากายพิจารณาความรู้สึกนึกคิดบ้างมันพิจารณาจนมันรู้ยิ่งเห็นจริง มันเกิดรู้ยิ่งเห็นจริงว่ากายก็ไม่ใช่ตนความรู้สึกนึกคิดก็ไม่ใช่ตนตนคือผู้รู้ต่างหากล่ะไม่ใช่ความรู้สึกนึกคิดเลยไม่ใช่กายเลย มันเห็นจริงจังลงไปอย่างเด็ดขาดเลยว่าใจผู้รู้ก็เป็นใจผู้รู้ความรู้สึกนึกคิดก็เป็นใจความรู้สึกนึกคิดก็เป็นความรู้สึกนึกคิดกายก็เป็นกาย ไม่ใช่ตนเลยไม่ใช่ ตัวเราไม่ใช่เราของเราเลยจริงๆเลยเราคือใจผู้รู้ไม่ใช่ สิ่งเดียวกับความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับกายเลย คนละอย่างชัดเจนนี่ ถ้าได้ความอย่างนี้เด็ดขาดมันก็คือ ก็ได้คุณธรรมโสดาบันเท่านั้นแต่อุปทานตัณหาอุปทาน ที่มันจะยึดกายยึดความรู้สึกนึกคิดมันก็ยังมีอยู่ ในส่วนที่ละเอียดขึ้นไปเราจะต้องทำให้บรรเทาเบาบางแต่ขั้นพระโสดาบันนี้มันคือการทำลายความเห็นผิดในกายได้ ทำลายความเห็นผิดในความรู้สึกนึกคิดได้เท่านั้น จากที่มันเห็นผิดมาตลอด แล้วมาทำจิตให้สงบแล้วก็ออกพิจารณากายออกพิจารณาความรู้สึกนึกคิด นี่ออกพิจารณาจนมันรู้ยิ่ง ว่าความรู้สึกนึกคิดว่ากายนั่นน่ะไม่ใช่ตนจริงๆ จนมีสภาวะใจผู้รู้แยกตัว ออกเป็นขณะขณะ แยกตัวเป็นอิสระ จากความรู้สึกนึกคิดเป็นขณะขณะแยกตัวเป็นอิสระจากกายเป็นขณะขณะ นั่นจนมันรู้ชัดว่าอ๋อนี่เองภาวนามยะเป็นภาวนาการทำจิตให้สงบการดูลมหายใจละวางความคิดจนจิตสงบเข้ามาจนจิตสงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมจนจิตสงบแยกออกจากกายจนจิตสงบแยกออกจากความรู้สึกนึกคิดมันเป็นสมถะมันเป็นสมาธิมันเป็นความสงบ ความสงบมันเป็นอย่างหนึ่ง เมื่อสงบแล้วก็ออกพิจารณาใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมใคร่ครวญพิจารณากายพิจารณาความรู้สึกนึกคิดเป็นต้น อันนี้เป็นภาวนามยปัญญามันจะรู้ว่าอ๋อนี่ภาวนามยปัญญานี่ปัญญามันเป็นอย่างนี้เหรือ นี่ภาวนามยปัญญาเท่านั้นการใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรม จนมันรู้ยิ่งว่ากายไม่ใช่ตนความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่ตนจริงจริงๆนี่มันสำคัญมากมันจะชำระสังโยชน์ได้ แต่มาที่นั่นมันเป็นตัวระงับ มันเป็นตัวระงับความเห็นผิดระงับตัณหาอุปทาน ได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ นี่มันจะรู้ นั่นน่ะมันจะรู้ของมันนะ มันทำอะไรมันก็ไม่งมงายมันล่ะ ทำอะไรมันก็มีคุณค่ามีราคา เนี่ยโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมตรงนี้ เมื่อเรามีบุญมีวาสนาแล้วเราควรสนใจตรงนี้แหละ จะต้องไม่งมงาย แล้วมันจะดีสำหรับเรานะ ได้สติที่นี้ก็ให้มันได้สติในลมหายใจ ให้มันไปได้สติกำหนดลมหายใจเข้าออกของเราจนจิตมันสงบเข้าไปเมื่อสงบแล้วก็ออกรู้ออกพิจารณากายเวทนาความสุขความทุกข์ในกายบ้างความสุขความทุกข์ในจิตใจบ้างความรู้สึกนึกคิดดีชั่วบ้างธรรมอารมณ์บ้าง นั่นแหละออกรู้ออกพิจารณามัน เพราะกิเลสความเห็นผิดน่ะมันก็เกาะอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละมันเห็นผิดว่ากายเป็นเราความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจเป็นเราไงมันเห็นผิดว่ากิเลสความเห็นผิดตัณหาอุปทานน่ะมันเกาะอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดไงมันเห็นว่าความรู้สึกนึกคิดดีชั่วน่ะเป็นใจผู้รู้ของเราเป็นเราไง มันยึดมั่นไงมันยึดว่าเนี่ยมันยึดทั้งมันยึดกิเลสความหลงมันก็หลงไงหลงกายหลงเวทนาหลงความสุขความทุกข์ในกายในจิตใจน่ะหลงความรู้สึกนึกคิดไงหลงว่าเป็นตนเป็นตนมันหลงไปหมดอ่ะกิเลสมันก่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมไง มันจึงต้องพิจารณากายเวทนาจิตธรรมแล้วมันจะตัดกิเลสตัดความเห็นผิดตัดความหลงในกายเวทนาจิตธรรมได้ ตัดตัณหาอุปทานในกายในเวทนา ในจิตในธรรมได้ไง ลำดับที่เราพยายามกำหนดลมหายใจจนจิตสงบแยกออกจากกายแยกออกจากความรู้สึกนึกคิดออกไปนั่นน่ะมันเป็นการแยกจิตสงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมมันเป็นการแยกด้วยสติด้วยสมาธิเท่านั้น มันเป็นการระงับข่มกิเลสความเห็นผิดตัณหาอุปทานความหลงไว้ได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ มันไม่ใช่การตัดอย่างเด็ดขาดมันแค่เพียงว่า จิตสงบเข้ามาพัก เท่านั้นเอง มันแยกออกได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละสมาธิน่ะฤาษีชีไพรเขาจะรู้จักทำจิตให้สงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกันแต่เขาจะไม่รู้จักวิปัสสนาญาณมีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สอน ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาแห่งภาวนามยปัญญานะ สุตตะได้ยินได้ฟังมันต้องอาศัยจินตา ฟังถ้อยคำทำความเข้าใจในคำสอนของท่านให้เข้าใจแล้วก็ภาวนามยปัญญานี่จากจิตที่สงบ แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธจิตที่สงบแต่ถ้าใครติดความสงบท่านก็บอกให้ออกพิจารณาใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาขันธ์ห้านี่ ท่านให้เจริญภาวนามยปัญญาศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาแห่งภาวนามยปัญญาศาสนาพุทธอยู่มาได้เพราะภาวนามยปัญญา การที่บุคคลจะได้บรรลุธรรม ตัดความเห็นผิดเป็นพระโสดาบันตัดตัณหาตัดอุปทานเป็นพระสกิทาพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันต้องภาวนามยปัญญา จากจิตที่สงบแล้วก็พิจารณากายเวทนาจิตธรรมของตนนั้นน่ะ มันจะเป็นภาวนามยปัญญาที่แท้จริง แล้วมันจะทำลายความเห็นผิดทำลายความหลงในกายเวทนาจิตธรรมได้ทำลายความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมได้ ทำลายตัณหาอุปทานในกายเวทนาจิตธรรมได้ทำลายความหลงในกายเวทนาจิตธรรมได้ พึงเข้าใจเช่นนั้น จงตื่นได้แล้ว ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานอะไรต่างๆท่านไม่ให้งมงายแล้วเราก็ไม่ต้องไปงมงายอะไรอีกแล้ว นั่นแหละ ถ้าครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริงท่านจะเป็นที่พึ่ง ให้เราได้เสมอ นั่นแหละเป็นที่พึ่งทางใจเข้าใจไหมเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติเป็นที่พึ่งทางใจเรา นั่นน่ะ ครูบาอาจารย์ที่แท้จริงนั่นน่ะท่านจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ตัวท่านได้ท่านจะรู้ท่านจะตระหนักเสมอ ว่าท่านทำตนเป็นที่พึ่งของตนได้ท่านก็ พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ รู้จักฉลาดถามมัน จะมีปัญญาธรรมแล้วมันจะได้ข้อมูล เพราะอาจารย์จะเทศปฏิภาณจากประสบการณ์ทางจิตวิญญาณได้โดยตรง แต่แท้ที่จริงแล้วปฏิภาณส่วนตัวมันที่จะเอาตัวเองรอดเพราะประสบการณ์จริงมันจะต้องเผชิญหน้ากับกายเวทนาจิตธรรมจิตต้องสงบเข้ามาแล้วพิจารณากายเวทนาจิตธรรมมันต้องเผชิญหน้าด้วยการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมจิตสงบแล้วมันเป็นการหลบกายเวทนาจิตธรรมเข้ามา กำหนดลมหายใจนานๆไปละวางความรู้สึกนึกคิดนานๆไปจิตมันจะสงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรม เรียกว่ามันสงบหลบจากกายเวทนาจิตธรรมเข้ามามันสงบ เมื่อสงบแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม นั่นน่ะเรียกว่าต่อสู้เผชิญหน้ากับกายเวทนาจิตธรรมด้วยการจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมแล้วก็ไม่ใช่จดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมเฉยๆจดจ้องดูด้วยการพิจารณาไง ให้เข้าใจเช่นนั้น เพราะฉะนั้น พระปฏิบัติ ทางจิตวิญญาณโดยตรงนั้นก็มันก็ถูกต้องตามหลักศีลสมาธิปัญญาของพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ศึกษา ท่านสอนพระภิกษุทั้งหลายเนี่ย ให้ศึกษาอยู่ใน อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขาคืออธิ สมาธิสิกขานั่นเองอธิจิตตสิกขา ก็หมายถึงสมาธินั่นแหละ แต่ท่านบัญญัติไว้ว่าให้ศึกษาอยู่ในอธิศีลสิกขา ให้ศึกษาอยู่ในอธิจิตตสิกขา ถ้าแปลออกมาแล้วก็คือเรื่องของสมาธินั่นแหละคณิกะอุปจาระอัปปนาสมาธิที่อาจารย์ เคยอธิบาย ให้ศึกษาอยู่ในอธิปัญญาสิกขาสุตตมยปัญญาอย่างหนึ่งจินตามยปัญญาอย่างหนึ่งจำเป็นต้องได้ยินได้ฟังใคร่ครวญเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมที่ท่านเทศนาแล้ว ปะเนี่ยปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังเมื่อได้ยินได้ฟังก็ใคร่ครวญ เมื่อไม่เข้าใจฟังแล้วไม่เข้าใจก็ใคร่ครวญใคร่ครวญจินตนาการใคร่ครวญตีความให้แตก ใคร่ครวญตีปัญหาธรรม ทำความเข้าใจในสิ่งที่ท่านเทศสอน นั่นเรียกว่าจินตามยปัญญาเมื่อมีจินตามยปัญญาใคร่ครวญเข้าใจแล้วก็ เข้าใจก็เข้าใจเป็นจินตามยปัญญาสุตตามยปัญญาก็เข้าใจปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังแล้วก็เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ใคร่ครวญ ตีประเด็นธรรมที่ท่านเทศนาสอนนั้น ให้เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วก็นั่นน่ะ เห็นนะปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังความเข้าใจนั่นแหละ ได้ยินได้ฟังแล้วก็เข้าใจนั่นน่ะสุตตามยปัญญา เมื่อไม่เข้าใจก็เราก็คิดใคร่ครวญซ้ำอีกก็เกิดความเข้าใจเห็นไหมปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังปัญญาเกิดจาก จินตนาการจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญให้เข้าใจในคำสอนของท่าน แต่ไม่ใช่ใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมจริง ส่วนการเข้าใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องเข้าไปใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมของเรา นั่นอ่ะ เป็นลักษณะหนึ่ง ภาวนามยปัญญาที่แท้จริงนั้น ในลำดับที่เราเข้าไปใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรม สติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา ในลำดับที่เราไม่เคยมีความสงบมาก่อนเลยจิตของเราไม่สงบนั้นถามว่าเราไปตั้งสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา ด้วยปัญญาได้ไหมได้ สติปัญญาที่ใคร่ควรเข้าใจในหลักคำสอนที่ท่านเทศนาสอนนั่นแหละ ปัญญาคือการใคร่ควรเข้าใจตามหลักคำสอนที่ท่านเทศนั้น เราก็มีสติไปจดจ้อง เอาปัญญานั่นแหละไปใคร่ควรกายเวทนาจิตธรรมแต่มันต้องใคร่ควร พร้อมด้วยสติคือการจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรม ปัญญาที่เราจินตามยปัญญาใคร่ควรพิจารณาทำความเข้าใจลึกซึ้งในคำสอนในแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศสอนประสบการณ์จริงของท่านก็ตามเรามีปัญญาสติปัญญาใคร่ควรให้เข้าใจในคำสอน คำแนะนำของท่าน สติปัญญาตรงนั้นแหละปัญญาใคร่ควรตรงนั้นเอาไปใคร่ควรกายเวทนาจิตธรรม แต่ต้องใคร่ควรด้วยสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมจดจ้องดูความรู้สึกนึกคิดจดจ้องดูความทุกข์ความสุขในกายเป็นต้น ความสุขความทุกข์ในจิตใจเป็นต้นจดจ้องดูด้วยการพิจารณาแล้วจิตมันจะ จดจ้องพิจารณาโดยเห็นเป็นสภาวธรรมเห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งก็ได้เห็นว่าไม่ใช่สัตว์เห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลบ้างเห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ เห็นเป็นสิ่งหนึ่งบ้าง เห็นเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งด้วยเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาด้วยเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็ได้เห็นเป็นเพียงสภาวธรรมเท่านั้นไม่ใช่เราก็ได้ ไม่ใช่ของเราก็ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาก็ได้มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละสักแต่ว่ากายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น เนี่ยสติจดจ้อง ดูกายดูความสุขความทุกข์ในกายความสุขความทุกข์ในจิตใจจดจ้องดูความรู้สึกนึกคิดดีชั่วจดจ้องดูด้วยการพิจารณาในลำดับที่เราจิตของเราไม่สงบนั้นเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ นี่เมื่อจิตสงบแล้วเราก็พักเสวยอยู่ในความสงบสุขมีปีติมีความดื่มด่ำ ในอรรถรสรสชาติของความสงบสุข นั่นน่ะธรรมะย่อมชนะรสทั้งปวงมันจะรู้จักรสชาติของความสงบรสชาติของความสงบนี่มันก็ติดใจแล้ว ติดใจแล้วล่ะเห็นคุณค่าของศาสนาแล้วคนที่จิตสงบเนี่ยนะเมื่อจิตสงบแล้วเราก็ออก ไปเจริญสติปัญญาจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมต่อด้วยการใคร่ครวญพิจารณาอันนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญามันเกิดขึ้นภาวนามยปัญญามันจะเกิดขึ้นที่แท้จริงนั้นมันต้องเกิดจาก จิตที่สงบเป็นหลัก กำหนดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดลมหายใจ จิตสงบเข้ามา บางคนสามารถกำหนดภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังหรือกำหนดลมหายใจ โดยตรงได้นานๆไปจิตมันสงบเข้ามาเมื่อจิตสงบเข้ามาเรียกว่าสมาธิทีนี้สมาธิอบรมปัญญา ความสงบนั้นก็ออกใคร่ครวญออกเจริญสติคือจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา มันก็จะเป็นภาวนามยปัญญาเกิดขึ้น เรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา กำหนดลมหายใจนานๆไปจิตมันสงบแยกออกจากกายเวทนาจิตธรรมจิตสงบเข้ามา แล้วก็ออกไปใคร่ครวญพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา มันเป็นภาวนามยปัญญาโดยตรงแต่ในลำดับของจิตคนที่ไม่มีความสงบนั้นจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการพิจารณา แล้วจิตมันเห็นชัดความเป็นสภาวะธรรมแล้วมันก็ปล่อยวาง มันเห็นชัดโดยความเป็นสภาวะธรรมของกายของเวทนาจิตธรรมมันเห็นชัดว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาบ้างเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนบ้าง เห็นว่าไม่ใช่เราบ้างเห็นแล้วมันก็จิตมันก็ปล่อยวางมันก็สงบเห็นไหมเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิทีนี้จิตสงบแล้วก็ออกไปใคร่ครวญพิจารณาเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญาอะไรทีนี้ปัญญาอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญามันต้องอาศัยกันโดยเฉพาะ ปัญญาชนอย่างเรานั้นเป็นผู้ได้ยินได้ฟังศึกษามามากนั้นปัญญามากพวกปัญญามากนี่จิตจะให้ไปกำหนดภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังไปกำหนดดูลมหายใจเข้าออก ให้จิตสงบเข้ามาโดยตรงซะก่อน แล้วจึงค่อยออกไปเจริญสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการใคร่ครวญพิจารณานั้น ในลำดับของเรานั้น พวกปัญญาชนอย่างเรานั้น มีความคิดมากมีปัญญามากมีความรู้มากได้ยินได้ฟังมามากจะให้กำหนด ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดดูลมหายใจสงบเข้ามาโดยตรงเนี่ยบางครั้งจะไม่ได้บางครั้งจะได้ได้เป็นบางครั้งเท่านั้น มันเมื่อเรามีความคิดมากมีความฟุ้งซ่านมากมันต้องใช้ปัญญาอบรมสมาธิอย่างเช่นว่าจับความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาพิจารณาก็จดจ้องดูความรู้สึกนึกคิดเรียกว่าตามล่าเลยทีเดียวตามล่าความรู้สึกนึกคิดนั้นตามล่าด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อมจดจ้องดูความรู้สึกนึกคิด แบบตามล่าเลยทีเดียว จดจ้องดูความรู้สึกนึกคิด แบบตามล่า แบบตามล่าความรู้สึกนึกคิดจดจ้องดูจดจ้องดูด้วยการใคร่ครวญพิจารณานะไม่ใช่ไปจดจ้องดูเฉยๆนะ หรือจะเรียกว่าตามดูตามรู้แต่ว่าตามดูตามรู้นี้ มันยังไม่กระชับพอสำหรับอาจารย์นั้นก็คือให้เข้าใจว่าตามดูตามรู้ด้วยการจดจ้องดูมันน่ะความรู้สึกนึกคิดที่มันเกิดขึ้นมันจะทัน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 ปัญญามันจะเห็นโทษจดจ้องดูด้วยการใคร่ครวญปัญญามันจะเห็นโทษคิดไปอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรคิดฟุ้งซ่านไปมีแต่โทษคิดหาเรื่องหาราวหาทุกข์โทษมาใส่ตนเองแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรมันจะเห็นโทษของความคิดเมื่อมันเห็นโทษของความคิดจิตมันจะปล่อยวางหดตัวลงสู่ความสงบ แล้วก็กำหนดรับรู้เสวยความสงบสุข นั้นเป็นอารมณ์ เมื่อสงบแล้วเราก็ออกมาใคร่ครวญจดจ้องเจริญสติ จดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรม ด้วยการใคร่ครวญพิจารณา มันก็จะเป็นภาวนามยปัญญาเกิดความรู้ยิ่งเกิดขึ้น ให้เข้าใจเช่นนั้นนะ ระดับปัญญาชนอย่างเราเนี่ยผู้มีความรู้มากปัญญามากศึกษามาก เป็นผู้คงแก่เรียนมาก ก็พื้นฐานถือว่าใช้ได้ แต่ให้ไปทำความสงบกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังกำหนดดูลมหายใจเข้าออก ให้เข้าไปกำหนดทำความสงบโดยตรงน่ะนะยากปัญญาชนอย่างเราเป็นผู้มีการศึกษามากเป็นผู้คงแก่เรียน เป็นผู้เรียนมากเป็นผู้ที่สดับรับฟังมาก ไม่ว่าจะเป็น ปัญญาชนอย่างเราไม่ว่าจะศึกษาเรื่องทางโลกหรือเรื่องทางธรรมะก็ตาม ส่วนใหญ่เราจะมี การที่เราจะทำความสงบโดยตรงนั้น ยากสำหรับ บางครั้งก็ทำความสงบเข้ามา ได้โดยตรงโดยการกำหนดลมหายใจพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังมั่ง กำหนดเกาะอยู่กับคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาหลังบ้างเกาะอยู่กับลมหายใจนานๆไปมันจิตมันจะสงบเข้ามาเมื่อสงบไปแล้วก็ออกเจริญสติให้เป็นมหาสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการใคร่ครวญพิจารณา สติอาการที่จดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมมันก็จะเข้มแข็ง ปัญญาคือการใคร่ครวญพร้อมกับสตินั้นใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมมันจะเกิดรู้แจ้ง อาการที่มันรู้แจ้งตามมานั้นเรียกว่าญาณทัศนะแต่ปัญญาการใคร่ครวญนั้นเป็นเหตุคือการดำริคิดใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมพร้อมกับสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมนั้น เมื่อเกิดความรู้แจ้ง อย่างรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมตามความเป็นจริงนั่นเรียกว่าญาณทัศนะมันเกิดขึ้นแล้วญาณทัศนะนั้นมันจะทำลายความเห็นผิดออกจากใจธาตุรู้ทำลายตัณหาทำลายความเห็นผิด ออกจากใจธาตุรู้ออกจากกายเวทนาจิตธรรม นั่นน่ะญาณทัศนะนั้น สติคือการเมื่อจิตสงบแล้วก็ออกใคร่ครวญ พิจารณาใคร่ครวญคิดพิจารณากายเวทนาจิตธรรมคิดใคร่ครวญด้วยสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรม นั่นมันเป็นเหตุของญาณทัศนะเมื่อสติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมพร้อมกับปัญญาใคร่ครวญคิดพิจารณาใคร่ครวญกายเวทนาจิตธรรมเช่นนั้น มันความรู้แจ้งมันจะต้องเกิดขึ้นตามมาความรู้แจ้งมันจะเกิดขึ้น เพิ่มมากขึ้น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  นั่นน่ะรู้แจ้ง รู้ยิ่งในกายเวทนาจิตธรรมจนหายสงสัยจนทำลายความเห็นผิดในกายเวทนาจิตธรรมได้ ความเห็นผิดหลุดออกไปจากใจผู้รู้ใจผู้รู้เป็นใจผู้รู้กายเวทนาจิตธรรมแยกออกไปใจผู้รู้แยกออกมา นั่นน่ะ หรือว่าถ้ามันละเอียดขึ้นไปกว่านี้ญาณทัศนะมันเกิดมากขึ้นเกิดมากขึ้นตัณหาอุปทานในกายเวทนาจิตธรรมก็เบาบางลงกายเวทนาจิตธรรมถูกปล่อยวางออกไปใจผู้รู้แยกออกมา ตัณหาอุปทานเบาบางจากใจผู้รู้ นั่นน่ะหรือละเอียดขึ้นไปกว่านี้ สติจดจ้องดูกายเวทนาจิตธรรมด้วยการใคร่ครวญพิจารณาโดยมีฐานของความสงบรองรับนั้น ญาณทัศนะมันรู้แจ้งเห็นจริงอย่างรู้เต็มที่ในกายเวทนาจิตธรรม กายเวทนาจิตธรรมก็ถูกปล่อยวางออกไป ผู้รู้ก็แยกออกมาเป็นอิสระจากกายเวทนาจิตธรรม ความหลงในกายเวทนาจิตธรรมส่วนละเอียดก็ดับหมดความหลง ในกายเวทนาจิตธรรมก็ ดับออกไปความหลง ของผู้รู้ที่มีต่อกายเวทนาจิตธรรมก็หลุดออกไปจากผู้รู้เหลือแต่ผู้รู้